ช่วง On the Road ถนนปลอดภัย กับคณะกรรมการความปลอดภัยทางถนนรัฐสภาครับ ซึ่งวันนี้ก็ยังคงคุยกันในประเด็นการป้องกันอุบัติเหตุในช่วงเปิดเทอมครับ ซึ่งช่วงเปิดเทอมหน้าโรงเรียนก็จะมีการจราจรที่คับคั่ง เนื่องจากว่าบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งหลายครับ ก็จะมารับส่งบุตรหลานนะครับ แล้วก็ยังมีหลายคนที่เลือกการเดินทางไปโรงเรียนด้วยรถสาธารณะนะครับ จุดที่น่าเป็นห่วงที่สุด น่ากังวลที่สุดก็คือบริเวณทางข้ามหน้าโรงเรียนเองครับ ซึ่งทางม้าลายหน้าโรงเรียนน่าจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเด็กนักเรียนทุกคนนะครับ แต่เราก็มักจะพบเห็นข่าวบ่อยครั้ง เรื่องของรถชน เด็กนักเรียน บริเวณทางข้ามหรือทางม้าลายเองนะครับ ดังนั้นในวันนี้เราก็จะไปคุยกันกับทางนายแพทย์วิทยาชาติบัญชาชัย ประธานคณะอนุกรรมการฝ่ายวิชาการ เกี่ยวกับการป้องกันและลดอุบัติเหตุเพื่อสร้างความปลอดภัยทางถนนรัฐสภาครับ และท่านจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในคณะที่ปรึกษาขององค์การอนามัยโลกด้านการป้องกันการบาดเจ็บครับ ซึ่งในตอนนี้คุณหมออยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีครับคุณหมอวิทยาครับ
ครับ สวัสดีครับคุณนงศักดิ์ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
คุณหมอวิทยาครับ เรามาคุยกันเรื่องของความปลอดภัยทางถนนบริเวณหน้าโรงเรียนนะครับ เราควรจะทำอย่างไรครับให้ทางม้าลายหน้าโรงเรียนทุกแห่งครับเป็นที่ปลอดภัยอย่างแท้จริงสำหรับนักเรียนทุกคนครับ
ครับ
สิ่งที่จะเอื้อให้เกิดความปลอดภัยของเขาเนี่ยก็คือไอ้ลักษณะทางวิศวกรรมของทางข้ามที่ถูกต้องนะฮะ
ครับ
จริงๆแล้วนี่เป็นการสำรวจว่าทางข้ามที่บ้านเราเนี่ยมันไม่ถูกต้องตามมาตรฐานเกือบทั้งหมดเลย <laughs> คือ ทางข้ามเนี่ยต้องไม่ใช่แค่ทางม้าลาย ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ทางข้ามก็เพียงแค่ขีดเส้นเป็นทางม้าลายแล้วก็จบซึ่งตรงนี้มันไม่ได้มาตรฐานนะฮะทางม้าลายที่ได้มาตรฐานมันต้องมีองค์ประกอบอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะฮะ
ครับ
เช่นมันจะต้องมีพยายามทำให้มีเกาะกลาง ให้เด็กสามารถเดินเข้าไปแล้วไปหยุดตรงกลางได้ซึ่งมันอยู่ในวิสัยธรรมนะ
ครับ
ถ้าเราจะทำจริงๆแล้วเราอาจจะทำเป็นคอนกรีตนูนสูงขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งอยู่ตรงหน้าโรงเรียนก็ได้ ตรงบริเวณที่โรงเรียนจะผ่านไปเนี่ยทำเป็นเกาะกลางให้เด็กมีที่ให้ได้ยืนพัก แล้วก็รถที่มันวิ่งไปวิ่งมามันจะไม่ข้ามเลนมาชนเด็กที่กำลังข้ามเนี่ยได้เกาะกลางนี่ช่วยเนาะ มันต้องมีสัญญาณไฟ ต้องมีไอ้เส้นที่แจ้งเตือนคนขับรถว่ามันกำลังจะใกล้ถึงทางม้าลายแล้วนะ อาจจะต้องมี rumble strip ที่สั่นๆๆๆวิ่งไปนะไกลออกมาอีกนะต้องมีป้ายบอกแล้วว่ากำลังจะถึงทางม้าลายที่เห็นชัดเจนที่ใหญ่พอที่เห็นชัดเจนได้ด้วยนะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะที่เป็นเรื่องของวิศวกรรมจราจรในโรงเรียนทุกแห่งถ้าว่ากันตามจริงแล้วเนี่ยมันควรจะ ปรับวิศวกรรมจราจรให้ดีตามมาตรฐานนะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญต้องเรียนตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญซึ่งมันอยู่ในวิสัยที่จะทำได้แต่ในขณะนี้เรายังไม่มี
ครับ
เรียกว่ามีข้อกำหนดเป็นระเบียบว่าจะต้องทำเพราะฉะนั้นหลายโรงเรียนเนี่ยก็เลยปล่อยปละเนาะอาจจะมีแค่ตีเส้นเท่านั้นเองแล้วก็ไม่ได้ทำอย่างที่เราคิดว่าจะให้ทำอ่ะเนาะฮะ
ครับผมถามคุณหมอนิดนึงได้ไหมครับที่คุณหมอบอกว่าทางม้าลายไม่ได้มาตรฐานเนี่ยแต่ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการใช่ไหมครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ ใช่ใช่มันต้องมีระเบียบฮะมันต้องมีระเบียบกำหนดออกมาเลยเป็นมาตรฐานของทางม้าลายอ่ะ
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งอันนี้ หนึ่งทางกรมทางชนบทนั้นต้องประกาศมาตรฐานตรงนี้ออกมา
ครับ
หรือว่าทางองค์กรปกครองท้องถิ่นเนาะ โรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ของอบต.ของเทศบาลเองเนี่ยก็ต้องเอาระเบียบเหล่านี้เนี่ยมาใช้มาทำ
ครับ
มันต้องมีกฎหมายมีระเบียบออกมานะซึ่งระเบียบตรงนี้มันยังไม่มีการประกาศชัดเจนนะฮะว่าแบบนี้แบบนี้นะฮะต้องมีสัญญาณไฟ สีตีเส้นต้องมีป้าย <laughs> นะพวกเนี้ยมันต้องมีระเบียบออกมาถนน
อืม
ที่มี2เลนถนน4เลนถนน6เลนทางม้าลายจะเป็นยังไงมันจะไม่เหมือนกันนะฮะ
ครับ
<laughs> วันนี้มาตรฐานที่แตกต่างกันออกไปครับ
แล้วหน่วยงานต่างๆเขาไม่ทราบเลยครับว่าสิ่งที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานสากลนะมันไม่ปลอดภัยสำหรับนักเรียนนะ
เหมือนทราบอยู่เนี่ยแต่ทางรัฐบาลเองก็ขอความร่วมมือเนาะก็เป็นลักษณะขอความร่วมมือให้ทำตามมาตรฐานใครไม่ทำก็ถือไม่ได้ถือว่าผิด
ครับ อืม
นะมันจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ไม่ทำก็ไม่ถือว่าผิดนะ
ครับ
ถ้าหากว่าจะทำให้เรื่องนี้ให้ทางม้าลายทุกทางม้าลายเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนแห่งทั้งประเทศเนี่ยให้ได้มาตรฐานมันต้องมีกฎหมายมีระเบียบออกมาให้ชัดๆเลยว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเป็นเรื่องถึงชีวิตนะคุณต้องทำอย่างนี้เนาะมันต้องอย่างนี้ออกมาฮะต้องมีกฎหมายซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นภาระที่ทางคณะกรรมการของเรานี่แหละจะต้องช่วยกันทำให้มีกฎหมายให้ได้ในที่สุดนะฮะ
ครับ ครับ
ในเร็ววันด้วยครับ
เรามีข้อเสนอเรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับในคณะกรรมการของสภาครับ
ใช่ครับใช่ครับมีเรื่องนี้อยู่ด้วย แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะมีคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยทางวุฒิสภาคณะกรรมการกู้ชีพฉุกเฉินและความปลอดภัยทางถนนซึ่งท่านสุรชัยเลี้ยงบุญชัยเป็นประธานอยู่เนี่ยนะได้ประชุมเรื่องนี้ทำข้อเสนอในเรื่องนี้ก็ผลักดันในเรื่องนี้เนี่ยแต่เป็นลักษณะการขอความร่วมมือเนาะยังไม่ได้ออกมาเป็นกฎหมาย
อืม
ยังไม่ได้ออกมาเป็นมาตรฐานเป็นกฎระเบียบซึ่งตรงนี้ต้องผลักดันออกมาให้ได้โดยเร็วนะโดยเร็วเพราะว่าเด็กนักเรียนเยอะแยะเป็นแสนๆคนเนี่ยที่เดินข้ามถนนทุกวันทุกวันนะเนาะยิ่งกำลังเปิดเทอมเนาะเด็กใหม่ๆเด็กใหม่ๆเด็กน้องๆใหม่ๆที่โตจากอนุบาลอยากจะเดินข้ามถนนอีกละตอนนี้ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นเรื่องที่
ใช่ครับ
อย่างที่ผมเรียนแต่เรื่องของขาดบาดตายนะพวกนี้นอกจากเราสอนให้เขามีทักษะผู้ใหญ่เนี่ยต้องช่วยเขาด้วยเนาะต้องช่วยทำถนนให้ปลอดภัยทำทางข้ามให้ปลอดภัยนะใช่ไหมครับ
ครับก็เป็นเรื่องของทางม้าลายที่เราอาจจะ ได้ข้อมูลที่น่าตกใจนิดหน่อยนะครับว่าปัจจุบันนี้กฎหมายของเรายังอาจจะไม่สามารถที่จะควบคุมทำให้ทางม้าลายทั่วพื้นที่ของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะในบริเวณหน้าโรงเรียนให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลและก็ปลอดภัยกับเด็กนักเรียนได้นะครับ
ใช่ครับในส่วนนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของการสอนเด็กเนาะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือการบังคับใช้กฎหมาย นะฮะถ้าหากว่าเราพบว่า
ครับ
มีคนขับรถที่ยังฝ่าฝืนอยู่ที่เด็กกำลังจะข้าม แล้วก็ไม่จอดให้เด็กข้าม
ครับ
แล้วก็ไปชนเด็กพวกนี้ต้องเอาโทษเอาผิดอย่างรุนแรงนะฮะคือพวกนี้มันไม่ควรจะเป็นลักษณะของการ เรียกว่าปล่อยปละละเลยเนาะ
ครับ
หรือว่าพอทำผิดแล้วเนี่ยก็รอลงอาญานี่ไม่ได้แล้วล่ะนะเพื่อทำให้คนกลัวกฎหมายเนี่ยมันต้องเอาผิดจริงๆความผิดไม่ใช่แค่ปรับและชนเด็กมันต้องเอาเข้าคุกเลยแหละไม่ใช่เอาลงอาญา
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะที่จะทำให้คนขับรถเนี่ยจอดให้เด็กข้ามจอดให้เด็กข้ามที่ทางม้าลายเนี่ยไม่ใช่ทางทั่วไปไอ้ทางม้าลายเดี๋ยวนี้จะกลายเป็นว่าไม่ค่อยศักดิ์สิทธิ์เท่าไหร่คนขับรถไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ว่าจะต้องจอดให้เด็กข้ามอะไรเงี้ยเมืองไทยเราวัฒนธรรมตรงนี้ยังค่อนข้างห่างไกลจากสากลเยอะเลยนะฮะซึ่งตรงนี้ต้องช่วยกันรณรงค์ประชาสัมพันธ์กันอย่างเต็มที่เลยให้จอดรถให้คนข้ามให้เด็กข้าม
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆต้องช่วยกันทำมากๆคือการปลูกฝังวินัยวัฒนธรรมเรื่องการจอดรถให้คนข้ามเนี่ยให้คนไทยที่ขับรถทุกคนเนี่ยเห็นความสำคัญของคนเดินข้ามถนนนะฮะตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องช่วยกัน ปลูกฝังวัฒนธรรมตรงนี้ฮะ
ครับ
แล้วก็อันบังคับใช้กฎหมายนี่ต้องเต็มที่อะเนาะใครฝ่าฝืนเนี่ยต้องโดนไม่งั้นความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายมันก็ไม่มีความร่วมมือหรือการสร้างวัฒนธรรมนี้มันก็จะหย่อนยานไปนะฮะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ
ครับ คุณหมอมีความเป็นไปได้ไหมที่หน้าโรงเรียนทุกแห่งเนี่ยจะมีสัญญาณไฟให้คนข้ามได้โดยสะดวกครับ
จริงๆมันก็ต้องอยู่ที่เจ้าของพื้นที่อะเนาะ อย่างโรงเรียนใหญ่ๆนะที่นักเรียนข้ามเยอะๆเนี่ย
ครับ
มันก็คุ้มที่จะติดตั้งสัญญาณไฟเนาะ
ครับ
แล้วก็เลยเวลาที่เด็กจะข้ามแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นไฟกระพริบไปก็ได้
ครับ
นะบางทีมันไม่มีคนข้ามก็เป็นไฟแดงคือพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ทางเทคนิค เนี่ยสามารถทำได้มีคนข้ามแล้วก็กดให้ไฟเปลี่ยนเป็นเด็กเขียวเป็นแดงเนี่ยทำได้ทางเทคนิคที่ทำได้ก็ค่อยๆทำเป็นเฟสไปอย่างเนาะถ้าหากว่าเป็นในเขตเทศบาล ที่เด็กนักเรียนเยอะๆรถเยอะๆนะฮะการติดสัญญาณไฟเนี่ยก็จะมีประโยชน์ในโรงเรียนที่ใหญ่ๆแล้วถ้าหากว่าไม่เยอะมากก็เป็นไฟกระพริบอะไรอย่างเงี้ยฮะเพื่อเตือนกันนะว่า นักเรียนกำลังข้ามถนนคุณต้องขับรถให้ช้าลงแล้วก็จอดรถถ้าหากว่ามีเด็กนักเรียนข้ามมีอีกกฎหมายหนึ่งที่ในต่างประเทศพูดถึงมากเลยนะคือ การจำกัดความเร็ว
ครับ
ของรถ บริเวณที่ผ่านหน้าโรงเรียน ให้เหลือ30กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้เป็นมาตรฐานสากลนะ
ครับ
สากลเลยนะว่าควรจะลดเหลือ30ทำไมต้อง30ก็ว่าถ้าบังเอิญจริงๆเลยนะว่ามันมีเด็กกำลังเดินข้ามถนนโดยที่คนขับรถไม่เห็นดีขับ30เนี่ยมันเบรกทัน หรือชนก็ไม่แรง 30เนี่ยเนาะ เพราะว่า30เนี่ยพอเห็นว่าจะต้องเบรกเหยียบเบรกเนี่ยมันก็จะหยุดเกือบจะทันที
ครับ
ระยะทางในการเบรกเนี่ยมันสั้นนิดเดียวนะประมาณ3เมตร5เมตรก็หยุดได้ละแต่ถ้าคุณขับมาเต็มที่นะ80นะแล้วก็เจอเหตุฉุกเฉินและเหยียบเบรกเนี่ยมันเลยทางม้าลายไปละ
ครับ
ยังไงมันก็ชนแล้วชนก็จะแรงด้วยใช่ไหมครับว่าความเร็วของรถมันเยอะฮะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเขากำหนดความเร็วสากลของโลกเลยนะขององค์การอนามัยโลกกำหนดไว้เลยว่าในบริเวณที่เด็กข้ามในตลาด ในวัด ในอะไรพวกนี้ที่เป็นสถานที่สาธารณะเนี่ยไม่ควรจะขับเกิน30เป็น speed limit นะเนาะไม่ควรจะเกิน30อันนี้เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่เมืองไทยเราเองยังไม่กำหนดลงไปถึงขนาดนี้ในเมืองไทยเราเนี่ยความเร็วในเขตเมืองเนี่ยยังอนุญาตอยู่ที่80อยู่เลย
อืม
และนี่ก็ยังเป็นเรื่องอีกยาวนานเลยนะที่จะทำให้ต่ำเป็น80เป็น50 50เป็น30ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องช่วยกัน
คุณหมอครับมันมักจะมีข้ออ้างจากคนขับรถเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีทางม้าลายเขาไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นเขตพื้นที่โรงเรียน อันนี้เป็นข้ออ้างที่ จริงๆเราสามารถที่จะแก้ไขในจุดนี้ได้ไหมครับจะได้ไม่มีข้ออ้างแบบนี้ฮะ
ได้ฮะ ได้ครับอย่างที่ผมเรียนตอนต้นนะว่าองค์ประกอบของ ทางข้ามเนี่ยไม่ใช่แค่มีแค่เส้นทางม้าลายเนาะ
ครับ
องค์ประกอบของทางข้ามเนี่ยมันจะมีการขีดสีตีเส้นไอ้ zigzag line นะมีเรื่องของการมีเกาะกลางถนนมีไฟสัญญาณกระพริบแล้วก็มีป้ายบอกด้วยนะป้ายตรงที่ต้องเห็นชัดระยะไกลออกมาสัก300 เมตร500 เมตรแต่ว่าตรงนี้จะมีทางข้ามอยู่แล้วนะให้คนขับรถได้เห็นว่ามันมีทางข้ามอยู่แล้วต่อไปคุณจะอ้างไม่ได้นะว่าคุณไม่รู้ว่ามีทางม้าลายเพราะว่ามันมีสิ่งที่เป็นองค์ประกอบในของทางข้ามที่ครบถ้วนนะเนาะ
ครับอืม
นะฮะตรงเนี้ย มันมีมาตรฐานที่กำหนดเอาไว้แล้วถ้าทำจริงเนี่ยมันจะรู้ยังไงก็ต้องรู้นะไอ้เช่น rumble strip เนี่ยที่ขับรถมันกระเทือนกระเทือนกระเทือนอย่างเงี้ยฮะ rumble strip เนี่ยเนาะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเตือนให้คนขับรถรู้ว่ามันจะมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ยคุณก็ต้องชะลอรถไฟสัญญาณกระพริบหรือไฟสัญญาณไฟแดงเลยสำหรับทางข้ามใหญ่ๆเนี่ยเนาะมันก็จะเป็นตัวทำให้คนขับรถต้องรู้นะว่ามันมีอยู่นะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของมาตรฐานละ มาตรฐานทางวิศวกรรมจราจรซึ่งคนข้ามก็รู้คนขับรถก็รู้คนขับรถเนี่ยก็จะถูกเตือนด้วยไอ้วิศวกรรมจราจรที่ทำอย่างมาตรฐานเนี่ยให้เขารู้ว่ามันมีทางข้ามตรงนี้อยู่แต่ถ้าลำพังมีแค่เส้นทางมันก็มีโอกาสที่คนขับรถเนี่ยจะไม่รู้จริงๆ
ครับ
<laughs> ไม่รู้จริงๆว่ามีทางม้าลายอยู่อันนี้ก็จะมีปัญหาอยู่สำหรับคนที่มาจากต่างถิ่นเนาะที่ไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นโรงเรียนตรงนี้มีทางม้าลายก็ขับมาเรื่อยๆบางทีก็ขับเพลินๆเนี่ยก็ไม่รู้จริงๆนะว่ามีทางม้าลายอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะอันนี้ก็จะว่าคนขับรถก็ไม่ถูกเต็มร้อยอะเนาะพูดถึงเนาะ
ครับ ก็แสดงว่าของเราเนี่ยยังมีช่องโหว่อยู่ในเรื่องของการที่จะทำให้มาตรฐานของถนนในทุกเส้นทางเนี่ยปลอดภัยสำหรับทุกคนนะครับเพราะว่าเรื่องของบางทีการที่จะมีป้ายแจ้งบอกว่าพื้นที่ข้างหน้าเนี่ยเป็นอะไรอย่างไรต้องใช้ความเร็วเท่าไหร่แต่ละถนนก็อาจจะไม่มีจุดนี้บ่งบอกไว้นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ ได้ครับเป็นเรื่องใหญ่มากๆอีกเรื่องนึงสำหรับสังคมไทยเนาะ
ครับ
ในการกำหนดให้มีมาตรฐานแล้วก็เอามาตรฐานเนี่ยไปดำเนินการโอ้เรื่องใหญ่เรื่องยาว
เคยสอบถามหน่วยงานต่างๆไหมครับว่าที่ยังไม่ทำให้มันเป็นมาตรฐานเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีงบประมาณหรืออะไรยังไงครับ
ผมคิดว่าเนาะมันไม่มีข้อสั่งการหรือระเบียบออกมาประกาศให้ต้องทำอ่ะ
ครับ
คือพอมีระเบียบออกมาทุกคนก็ต้องทำตามระเบียบอ่ะเนาะใช่ไหมเหมือนกับผมยกตัวอย่างเหมือนกับช่วงโควิดออกมาเนี่ยคุณต้องใส่หน้ากากนะ
ครับ
แล้วทุกคนก็ต้องใส่เพราะมันเป็นข้อสั่งการให้ทุกคนต้องทำอ่ะหรือว่าเข้าไปในห้างในร้านค้าคุณต้องมีไอ้กระบอกแอลกอฮอล์ให้คนล้างมืออ่ะทุกคนก็ต้องทำแต่อันนี้เป็นระเบียบเป็นกฎหมาย นี่ก็เหมือนกันเรื่องทางข้ามที่ไม่มาตรฐานเนี่ยมันต้องมีข้อสั่งการออกมาว่าต้องทำ <laughs> คุณไม่ทำไม่ได้นะคราวนี้พอมีข้อสั่งการแล้วเนี่ยทุกคนในพื้นที่ทุกโรงเรียนก็ต้องขวนขวายไปติดตั้งไปทำให้ได้
ครับ
ขอให้มีข้อสั่งการจากข้างบนลงมาให้ชัดๆเลย
ครับ
มันต้องมี
อืม
นะฮะตรงนี้อารมณ์อร่วยไม่ได้เพราะเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเป็นเรื่องความปลอดภัยของเด็กและนักเรียนนะฮะซึ่งอันนี้ต้องพยายามเข็นกันต่อไปแล้วนะคือจะอาศัยแค่ขอความร่วมมือเฉยๆเนี่ยไม่พอฮะ
ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันส่งเสียงเรียกร้องไปยังภาครัฐครับให้ภาครัฐเนี่ยออกระเบียบให้ทางม้าลายเป็นไปตามมาตรฐานสากลที่นานาประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเขาใช้กันนะครับไม่ใช่ว่าแค่มาตีเส้นสีแล้วก็บอกว่านี่คือทางม้าลายอย่างในปัจจุบันนี้ครับนอกจากนี้ก็ควรจะจำกัดการใช้ความเร็วบริเวณถนนหน้าโรงเรียนครับที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสิ่งที่สำคัญก็คือการบังคับใช้กฎหมายครับการเอาผิดการเอาโทษผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมายต้องทำอย่างเด็ดขาดและก็จริงจังครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วิทยาชาติบัญชาชัยประธานคณะอนุกรรมการฝ่ายวิชาการเกี่ยวกับการป้องกันและลดอุบัติเหตุเพื่อสร้างความปลอดภัยทางถนนรัฐสภาและผู้เชี่ยวชาญในคณะที่ปรึกษาขององค์การอนามัยโลกด้านการป้องกันการบาดเจ็บครับที่มาให้เกียรติพูดคุยในรายการวันนี้ครับขอบคุณมากครับ สำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วผมธนงศักดิ์ทองนอกลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ